สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่รัสเซียเร่งอพยพประชาชนนับหมื่นในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศหลังจากเกิดน้ำท่วมเนื่องจากสาเหตุเขื่อนแตกในเมืองออสนะครับเจ้าหน้าที่รัสเซียเปิดเผยประชาชนหลายพันคนกำลังเร่งอพยพออกจากพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เลวร้ายจากเหตุเขื่อนแตกในเมืองออสก่อนหน้านี้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วทั้งภูมิภาคโอเรนเบิร์กหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำอูรานเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากการละลายของน้ำแข็งเจ้าหน้าที่กล่าวว่าประชาชนราว หนึ่งหมื่น คนอาจอยู่ในเขตพื้นที่น้ำท่วมและบ้านเรือนมากกว่า สี่พัน หลังอาจถูกน้ำท่วมโดยภาพที่ไม่ได้รับการยืนยันในแอป Telegram พบว่ามีน้ำพุ่งทะลุรอยแยกในเขื่อนดินกระทรวงเหตุฉุกเฉินของรัสเซียระบุในแถลงการณ์นะครับว่าการทำงานในพื้นที่เขื่อนแตกในออสยังคงดำเนินต่อไปพร้อมเสริมนะครับว่ามีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ราว สี่ร้อยสี่สิบ คนและอุปกรณ์อีกกว่า สองร้อยสิบเจ็ด ชิ้นเพื่อพยายามซ่อมแซมเขื่อนที่ได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่บอกว่าชาวเมืองออสมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนกำลังได้รับการอพยพออกจากพื้นที่ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวรวมถึงประชาชนจำนวนมากในภูมิภาคเลนินสกี้และโซเวียตสกี้ที่อยู่ใกล้เคียงด้วยเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเบื้องต้นตอนนี้พบผู้เสียชีวิตแล้วสามรายหลังจากการลาดตระเวนในพื้นที่น้ำท่วมแม้ว่าการเสียชีวิตดังกล่าวไม่ถือว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์เขื่อนแตกก็ตาม วาซิลีโคซูปิซานายกเทศมนตรีออสก็บอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมเลวร้ายลงอย่างรวดเร็วโดยครึ่งหนึ่งของเขตเมืองเก่าของเมืองออสถูกน้ำท่วมและพื้นที่ส่วนที่เหลือมีแนวโน้มที่จะถูกตัดขาดจากส่วนอื่นๆของเมืองในเร็วๆนี้ด้านหน่วยงานฉุกเฉินในพื้นที่ระบุว่ากำลังเร่งดำเนินการเพื่อยับยั้งเหตุน้ำท่วมในเมืองออสที่มีประชากรประมาณ สองแสนสามหมื่น คนซึ่งอยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรสำหรับพื้นที่ดังกล่าวซึ่งรวมถึงเมืองออสและภูมิภาคโอเรนเบิร์กและภูมิภาคอูรานและบางส่วนของคาซัคสถานที่อยู่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นวงกว้างในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาด้านประธานาธิบดีคาซิมโจมาร์โตคาเยฟของคาซัคสถานกล่าวว่าน้ำท่วมครั้งนี้อาจเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดของประเทศในรอบ แปดสิบ ปีความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเหตุการณ์สองเหตุการณ์ผนวกกันก็เลยทำให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นเหตุการณ์แรกนั้นเกิดน้ำท่วมจากที่หิมะหรือว่าน้ำแข็งนั้นละลายนะครับแล้วก็ทำให้น้ำเข้าท่วมในพื้นที่หลังจากนั้นปรากฏว่าเกิดรอยแยกของเขื่อนนะครับก็เลยทำให้น้ำนั้นยิ่งเพิ่มสูงขึ้นจนตอนนี้ต้องเร่งอพยพผู้คนออกจากพื้นที่เพื่อที่จะให้พ้นจากเขตภัยพิบัตินะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกภูมิภาคของโลกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ